คลิปนี้นะคะน้องเบนขออนุญาตนำเสนอนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานได้ 2 ระบบนะคะ เติมแก๊สก็ดี เติมน้ำมันก็ดีนะคะ เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้มาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเบญจานะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเบนขออนุญาตนำเสนอนะคะ รถใช้งานได้ 2 ระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเติมแก๊สก็ดี หรือว่าเติมน้ำมันก็ดี ซึ่งเหมาะมากๆในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานที่เติมแก๊สประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยนะคะ ขออนุญาตนำเสนอเลยนะคะกับ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2008 สีเทา ด้านหลังสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าเขาเป็นรถเก๋งที่เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์เจ้าตลาดนะคะ สำหรับ Corolla Altis เนี่ยนะคะ ก็คือออกมารุ่นไหนรุ่นไหนก็ถือว่าเป็นที่ยอดนิยมนะคะ ด้วยดีไซน์ด้วยรูปทรงด้วยนะคะ ซึ่งดีไซน์แล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยไม่ว่าจะกี่ยุคสมัยนะคะ มันดูล้ำสมัยดีนะคะ หรือว่าเข้ากับสมัยใหม่ดี นี่คันนี้นะคะเป็นรถปี 2008 นะคะ สีเทานะคะ ถ้าเกิดว่ามองเข้าไปด้านในเนี่ย เราจะเห็นว่าข้างในเป็นเบาะหนังสีครีม สีครีมหรือเปล่าน้องเบนไม่มั่นใจนะคะ จะออกขาวๆครีมๆ แต่ว่ามันเขาเรียกว่ามันสะอาดดี มันหรูหราดีนะคะ แล้วก็ มันช่วยเสริมบุคลิกในการขับขี่ด้วยนะคะ โดยสำหรับวัยทำงานเนี่ยนะคะ ดู smart ดูเท่ ดูโอ่อ่าดีนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องเบนขออนุญาตนำเสนอนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นตัวรุ่นท็อปสุดนะคะ ท็อปสุดในเครื่องยนต์ 1.6 นะคะ เพราะว่า Altis เนี่ยเขาจะมี 1.6 1.8 นะคะ ซึ่งเขาจะมี 2 เรทนะคะสำหรับตัว 1.6 เนี่ย คันนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปสุดนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้นะคะ <coughs> แล้วก็ในส่วนของล้อเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ล้อแม็ก เป็นล้อแม็กของเขาอะนะคะ ล้อแม็กสีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะ สีเทานะคะ ซึ่งถ้าบอกว่าคันนี้เนี่ยรูปร่างหรือว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยจะยังเป็นรูปร่างเดิม เขาเรียกว่ารถสวยเดิมนะคะคันนี้ ปี 2018 นะคะ รถใช้แก๊สนะคะ แต่ว่าตรงนี้น้องเบนรับประกันสภาพเลยนะคะว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ผ่านการตรวจสอบระบบช่วงล่างระบบเกียร์หรือว่าระบบแอร์ไฟฟ้ามานะคะ คัดสรรมาให้เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้ก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ก็ถือได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็สามารถส่องสว่างให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยกัน มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ หลีกเลี่ยงอันตรายเนาะตรงนี้โอเค แล้วก็ในส่วนของกระจกตรงนี้นะคะ ก็จะมีกระจกเล็กๆแบบนี้มาให้เพื่อมองมุมอับสายตาของเรานะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มเข้ามาให้ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ มีให้มาครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ นี่ ในส่วนของมือจับนะคะเขาเรียกว่าก็เป็นสีโครเมียมนะคะ เพิ่มมาให้นะคะเป็น Corolla Altis มาให้นะคะ เพื่อป้องกันริ้วรอยนะคะ ที่จะขูดเขียดรอบตัวรถตรงนี้เนาะเพราะว่าในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่จับบ่อยที่สุดใช้งานบ่อยที่สุดนะคะ ตรงนี้มาให้ทั้ง4ด้านเหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นรถสวยเดิมนะคะคันนี้โอเค มาในส่วนของด้านหลังของเขานะคะนี่ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะบอกยี่ห้อรุ่นนะคะ แล้วก็ขนาดนะคะ 1.6G อย่างที่น้องเบนบอกนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวรุ่นท็อปสุดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังให้ดูนะคะ นี่ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แผ่นยางรองตรงนี้ก็มากับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดให้ดูเชื่อ มีแผ่นยางมาให้นะคะ แผ่นยางตรงนี้หนีไว้กันน้ำกันเหงื่อ หรือว่าอะไรก็ช่างที่ถือว่าเป็นของเหลวที่สามารถซึมได้ อันนี้ก็ ไม่ซึมนะคะ เวลาใส่กระติกน้ำแข็งหรืออัดไปเที่ยวซื้อของทะเลอัดน้ำแข็ง อันนี้ก็ สะดวก แล้วก็เปิดออกมานะคะ เปิดออกมาอีกชั้นหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแผ่นปูมาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนๆ ปุ๊บ นี่เปิดมาอีกด้านล่างนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า เป็นถังแก๊สแบบโดนัทนะคะ อันนี้ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ห้องผู้โดยเขาเรียกว่าห้องเก็บของด้านหลังก็ให้มา ความกว้าง ใส่ของได้เยอะนะคะ น็อตไม่มีการ แกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้น้องเบนตรวจสอบให้ มาเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ มาค่ะมาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เดี๋ยวน้องเบนจะขออนุญาตเข้ามานั่งข้างในให้ดูนะคะ นี่อย่างที่น้องเบนบอกนะคะว่าสีของเขาเนี่ยมันจะออกเป็นสีขาวขาวออก เทาๆออกครีมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโทนสีสว่างนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามานั่งแล้วเนี่ยมันจะให้แบบความสว่างเนี่ยเนาะไม่ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยอึดอัดนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่มมากๆเลยนะคะ นั่งสบายนะคะ แล้วก็ความกว้างเขาเรียกว่า นั่งสบายนะคะ แล้วก็ความกว้างนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ เบาะนุ่มมากๆนะคะ ถึงแม้ว่ารถเนี่ยผ่านการใช้งานมาประมาณหนึ่งนะคะ รถปี 2018 แต่เบาะเนี่ยให้ดูนะคะว่าเบาะด้านข้างหรือว่าเบาะตรงกลางนี่ยังไม่ได้ยุบยังสภาพแบบใช้งานได้ 100% เลยนะคะคันนี้ นุ่มมากๆเลย ไปค่ะเดี๋ยวน้องเบนจะพาไปดูในส่วนของ ห้องฝั่งคนขับนะคะ โอเคค่ะนี่เป็นในส่วนของห้อง ฝั่งคนขับนะคะพวงมาลัยนะคะก็เป็นพวงมาลัยแบบ พวงมาลัยก็เป็นแบบพวงมาลัยหุ้มหนังตรงนี้นะคะก็มีตาโลโก้มีตาสัญลักษณ์มาให้ตรงนี้เนาะถือว่าเป็นพวงมาลัยที่ น้องเบนจับแล้วรู้สึกว่าถนัดมือมากๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องเบนขออนุญาตสตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย เพราะว่าเข้ามานั่งข้างในนี่ก็อากาศค่อนข้างที่จะเริ่มอบอ้าวแล้วนะคะ นี่นะคะ การันตีนะคะว่ารถที่นี่นะคะผ่านการตรวจสอบมาทุกคันนะคะเช็คทุกอย่างเรียบร้อยนะคะก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะระบบแอร์ระบบไฟทุกอย่างนะคะเช็คมาเรียบร้อยแล้วคันนี้เปิดปุ๊บ สตาร์ทปุ๊บก็คือเย็นฉ่ำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอร์พัดลมตรงนี้นะคะนี่ในส่วนของแผงคอนโซลตรงกลางนะคะนี่แผงคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีดำดำออกด้านๆนะคะตรงนี้ ไฟทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะในส่วนของเกียร์นะคะเกียร์ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 1.6 นะคะเครื่องยนต์ 1.6 นะคะนี่เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะใช้ง่ายเบรกมือก็จะอยู่ตรงนี้เลยจับถนัดมือมากๆเลยนะคะแผงคอนโซลตรงกลางนี่ยาวจะมาถึงตรงนี้นะคะก็อำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างดีเลยนะคะแก้วน้ำมีมาให้2จุดแบบนี้นะคะสามารถใส่แก้วน้ำใส่ขวดน้ำได้นะคะถ้าคุณไม่ใช้ก็แค่ปิดลงแบบนี้นะคะสะดวกนะถือว่าไม่ปล่อยให้ฝุ่นมันเข้าไปข้างในนะคะนี่ ห้องเก็บของนะคะตรงนี้สามารถใส่ของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเห็นตื้นๆแบบนี้มีช่องข้างล่างอีกนะคะนี่ซึ่งเราสามารถเปิดแล้วก็ใส่ของข้างล่างเข้าไปด้วยนะคะส่วนใครที่แบบว่าไม่อยากจะใส่อะไรก็สามารถปิดไว้ได้นะคะกันฝุ่นลงก็ได้นะคะตรงนี้ เอาไว้ให้คนนั่งข้างๆเนี่ยไว้ พิงแบบนี้ก็ถือว่าสะดวกเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะคะโอเคแล้วน้องเบนจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปเลยค่ะ มาค่ะในส่วนของห้องเครื่องนะคะนี่ห้องเครื่องคันนี้นะคะ 1.6G นะคะนี่ห้องเครื่องก็ยังเป็นห้องเครื่องแบบเดิมๆนะคะทุกคน รถปี 2008 นะคะก็ถือว่าเจ้าของเนี่ยรักษารถดูแลมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ โอเค เนาะ นี่นะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis รุ่นนี้นะคะ สีเทาด้านในสวยมากๆนะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ สีสวยเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคนนี่คันนี้นะคะน้องเบนขายอยู่ที่ราคา 249,000 บาท ฟังไม่ผิดเลยนะคะ 249,000 บาทนะคะคันนี้ถ้าสมมติว่าใครที่สนใจซื้อเป็นเงื่อนไขเงินผ่อนก็ดีเงินสดก็ดี คันนี้สามารถผ่อนได้ยาวๆ 84 งวดเลยนะคะ เริ่มต้นผ่อนสบายๆอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ ใครสนใจต้องบอกว่าคันนี้น่าใช้มากๆนะ เพราะว่าใช้งานได้ถึง 2 ระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือว่าน้ำมันนะคะ ก็ทำให้คุณเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าไปอีกนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหารถใช้งานดีๆสักคันนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ ที่นี่ตรวจสอบสภาพรถทุกคันก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมโทรหาน้องเบนหรือว่าทักไลน์ก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 094-109-1164 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะสอบถามเงื่อนไขรายละเอียด หรือแม้กระทั่งว่ารายละเอียดภายในตัวรถนะคะ ปรึกษาได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเบนต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆท่านที่ชมคลิปกันจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ